สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Channel ของเรานะคะ TM3 Channel และวันนี้นี่นะคะ เราจะมา
ไอเวน ไม่มีเลเซอร์พี่
สร้างสถานการณ์เกี่ยวกับปัญหาหนึ่งปัญหานะคะ
ถ้าเจอปุ๊บยิงเลยอะ
ที่ทุกคนต้องเคยเจอกันแน่เลย
อะไรเหรอ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ ช่วยถล่มไลค์แล้วก็ช่วยกด sub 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 subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ซับสไคร
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
แต่วันนี้ไปอัปเดตรอบโลกเรื่องไอทีกันก่อนค่ะ
โยโย่จะไม่ยังอ่ะอีกห้านาทีหลังจากนั้นมาแล้วพี่จริงเหรอจริงเหรอเอ้ย
กระทรวงพาณิชย์ออกกฎหมายขายของออนไลน์ต้องแสดงราคาสินค้าชัดเจนทำผิดมีโทษปรับสูงสุดถึงหนึ่งหมื่นบาท
เร็ว เร็วโอ้ยปวด ปวดขี้ว่ะ ขอไปขี้กันนึงนะ
สหรัฐและอังกฤษห้ามให้ผู้โดยสารจากสิบสาม
โอ้ ย
ประเทศตะวันออกกลางและแอฟริกา
โอ้ โอ้ยรู้สึกดีค่ะ
อินสตาแกรมเปิดให้ผู้ใช้ดาวน์โหลดคลิปหลังทำการไลฟ์สดสำหรับแชร์ผ่านช่องทางอื่น
เสร็จละโอ้พี่กว่าจะออกมาหนังจบละ อะไรนะ
อยากติดตามสอบถามเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีกับซีได้เลยแอดไลน์กันเข้ามา
เป็นแบบนี้นะคะ เคยกันบ้างไหมเอ่ย
โหลดเทคโนโลยีเพื่อไฮเทคลองข้างหน้า
ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เคย
สำหรับวันนี้สวัสดี
ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์นะคะ ตรงนี้ด้วยเลย เสียงทีวีนะ
เฮ้ยเลเซอร์แล้วเราจะผ่าน
อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคสำหรับวันนี้
พี่ไป
ขอลาไปก่อนค่ะ